สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเช้าวันนี้นะครับเช้าตรู่ของวัน ที่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ จะพาทุกท่านมาดูในส่วนของ พายุที่ก่อตัวขึ้นใน ฝั่งอันดามันนะครับ ที่กำลัง ทวีความรุนแรงขึ้นจาก depression กำลังจะเป็นในส่วนของพายุไซโคลนนะครับซึ่งพายุลูกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพายุหมุนเขตร้อนลูกแรกนะครับที่ ผ่านเข้ามาแล้วก็มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับใน ในหน้ามรสุมนี้นะครับเป็นรอบปีนะครับก็เป็นเริ่มต้นในส่วนของที่จะเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ สำหรับลักษณะพายุคาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งแถวบังคลาเทศหรือไม่ก็พม่านะครับ ซึ่งลักษณะของพายุก็จะส่งผลให้เกิดฝนตกชุกในประเทศไทยนะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด ก็คือวันนี้เป็นต้นไปนะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบสี่นะครับก็สังเกตนะครับว่า พายุนี้จะเกิด แรงดึงดูดนะครับทำให้เกิด ลมครับลมที่พัดเอาความชื้นครับจากฝั่งตะวันออกลมตะวันออกกับลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามานะครับมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ส่งผลให้ ประเทศไทยเนี่ยมีฝนตกชุกขึ้นนะครับทุกวันในช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสี่นะครับ ก็เป็นลักษณะของ พายุลูกแรกนะครับที่มีผลกระทบนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่วันที่สิบ เอ็ดถึงวันที่สิบสี่นะครับก็จะสังเกตว่าลักษณะการหมุนของเขานี่ก็คือจะไปดึงเอาลมด้านลมตะวันออกนะครับ แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นมาปกคลุมในส่วนของประเทศไทยนะครับ ทำให้ทุกภาคของประเทศไทยมีฝนตกชุกขึ้นนะครับจะสังเกตนะครับยิ่งพายุเข้าใกล้ฝั่งมากน้อยขนาดไหนก็ยิ่งส่งผลให้ประเทศไทยได้รับฝน ค่อนข้างจะชุกนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีฝนตกหนักนะครับในหลายพื้นที่นะครับแล้วก็ ก็เป็นช่วงต้นฤดูของฝนนะครับการก็กำลังจะเริ่มเข้าสู่ต้นฤดูฝนพอดีนะครับ ก็จะสังเกตว่าเห็นนะครับ ฝนตกแช่นะครับตั้งแต่วันที่สิบสอง สิบเอ็ด สิบสองเป็นต้นมานะครับ ก็ดูทิศทางตอนนี้ก็คือมีแนวโน้มจะขึ้นฝั่งแถวระหว่างบังคลาเทศกับพม่าตรงนั้นนะครับ ดูลักษณะทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุไซโคลนลูกนี้นะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับส่งผลกระทบโดยอ้อมต่อประเทศไทยนะครับทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกนะครับจนถึงวันเลือกตั้งก็คือตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะแล้งแล้วก็หลายๆพื้นที่ก็ยังไม่ได้รับน้ำเลยนะครับก็คือมีฝนตกแต่ว่ายังตกไม่ถึงตรงนี้นะครับก็ลักษณะพายุก็จะขึ้นฝั่งประมาณวันอาทิตย์ที่สิบสี่ถึงวันจันทร์ที่สิบห้านะครับ โดยขึ้นฝั่งแถวบังคลาเทศกับพม่านะครับ แล้วก็ผลก็คือทำให้เกิดฝนตกหนักนะครับ แถวเกือบทุกภาคของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ลมตะวันตกที่พัดปกคลุมฝั่งอันดามันเนี่ยฝั่งภาคใต้ฝั่งอันดามันก็มีกำลังแรงขึ้นนะ เพราะฉะนั้นก็ พี่น้องที่เดินเรือก็ระมัดระวังนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็พอขึ้นฝั่งเสร็จก็ จะทำให้ประเทศไทย มีฝนตกมากขึ้น หลังจากนั้นก็จะเริ่มกระจายหายไปนะครับ นี่คือภาพรวมนะเป็นเป็นทิศทางการเดิน การเคลื่อนที่ของพายุไซโคลนนะครับ ที่ แถวมหาสมุทรอินเดียนี่นะครับ ฝั่งอันดามันนะครับ แถวอ่าวเบงกอลนะครับ ก็ตอนนี้นะวันนี้นะครับยังเป็น depression อยู่นะครับ แต่ว่าตามการรายงาน ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยน่าจะมีลักษณะของการ ที่จะ ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะก็จะส่งผลทำให้เกิดฝนตกทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ดูตั้งแต่เช้าวันที่ สิบเอ็ด นี่นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับ แล้วก็จะสังเกตว่านะครับมีกลุ่มฝน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเนี่ยนะครับ แถวภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ในขณะที่ภาคใต้ก็มีผลกระทบเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่าลม ตะวันตก เนี่ยจะแรงขึ้นนะครับ นี่ก็คือลักษณะของ ผลกระทบวันแรกนะครับ ก็จะเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ ดูแถวนี้นะครับ ก็คือครอบคลุมเกือบทั้งประเทศนะครับ ท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้น รอบนี้ก็น่าจะได้น้ำค่อนข้างจะ พอสมควรนะครับ ก็ พยายามกักเก็บน้ำไว้นะครับในรอบนี้เนื่องจากว่าปีนี้ประเทศไทยมีแนวโน้มที่จะเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญก็คือแล้งนี่นะครับ ในช่วงวันศุกร์ที่ สิบสอง จะสังเกตว่าตามโมเดลนะครับค่อนข้างจะกระจายนะครับ นี่เป็นข้อมูล จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ก็ประมวลผลโดยใช้แอปพลิเคชัน windy ดอท คอม นะครับ ก็จะสังเกตว่า มีกลุ่มฝนปกคลุมตลอดนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ นะครับ ซึ่งก็เป็นวันเลือกตั้งนะครับ ในช่วงวันเลือกตั้งก็น่าจะมีกลุ่มฝนนะครับตกในหลายๆพื้นที่นะครับ ดูลักษณะการกระจายตัวแล้วค่อนข้างจะ กระจายตัวได้ดีนะครับ ทั่วทุกภาคนะครับของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ก็คือวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆท่านที่กำลังรอฝนนะครับ ก็ลักษณะก็จะไม่เหมือนกับพายุฤดูร้อนนะ ก็คือผลกระทบก็จะกว้าง หมายความว่าก็ฝนที่ตกก็จะค่อนข้างจะเป็นฝนที่ได้น้ำได้เนื้อนะครับ ก็คือมีการกระจายตัวค่อนข้างจะดี แล้วก็กินพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ก็พอช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ ก็ขึ้นฝั่งตามโมเดลณปัจจุบันนี้คือขึ้นฝั่งแถว รอยต่อระหว่างพม่ากับบังคลาเทศนะครับ ก็ ช่วงที่ขึ้นฝั่งก็ยังส่งผลทำให้ประเทศไทยเนี่ยเกิดฝนตก ชุกอยู่เหมือนเดิมนะลักษณะลมค่อนข้างจะแรงนะครับ นี่ถือว่าเป็นพายุลูกแรกนะครับที่ส่งผล ที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ส่งผลกระทบทำให้ ประเทศไทยได้รับในส่วนของฝนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าเราก็รอฝนมาหลายรอบแล้ว รอพายุฤดูร้อนมาหลายลูกแล้วก็ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะได้รับน้ำสักทีนะครับ บางพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นพอมีในส่วนของ พายุ ผลกระทบของพายุหมุนเขตร้อน พายุไซโคลนตัวนี้เข้ามาก็เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะ เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งก็ เดี๋ยวไม่นานกรมอุตุนิยมวิทยาก็น่าจะประกาศนะครับ ว่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับ ก็ให้ดูในส่วนของทิศทางนะครับ แล้วก็ดูลักษณะของพายุนะครับ ดูในการแปรผลเป็นพายุนิดนึงนะครับ ก็ ดูนะครับก็จะเห็นว่าดูตรงนี้ ก็จะเห็นว่าเกิดลักษณะพาฝนกระจายไปทั่วนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด เป็นลักษณะโมเดลนะครับท่านผู้ชมโดยโดยทั่วไปก็การคาดการณ์ถ้าเป็นพายุหมุนเขตร้อนค่อนข้างจะ น่าจะ error น้อยกว่าในส่วนของที่เป็นพายุฤดูร้อนนะครับ เนื่องจากว่าความแปรปรวนอาจจะต่ำกว่า แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับทิศทางด้วยนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยก็ ทิศทางก็ตอนนี้ก็คือขึ้นเหนือนะครับ ขึ้นไปด้านเหนือเข้า ขึ้นฝั่งแถวประเทศพม่าหรือประเทศบังคลาเทศนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นตรงไหนก็ ไปดึงทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงทำให้เกิดฝนตกนะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยทั่วไทยจะเห็น ลักษณะของ การกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ครอบคลุมในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ นอกจากจะมาช่วยคลายร้อนแล้วเราก็ น่าจะได้รับน้ำจากส่วนของพายุตัวนี้นะครับ มาช่วยเติมเต็มในส่วนของ น้ำที่เกษตรกรจะใช้ในการเพาะปลูกนะครับ ก็ เป็นช่วงของการเริ่มต้นในส่วนของฤดูฝนพอดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับ แลกเปลี่ยนนะครับกับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงนี้ก็ กำลังจะเข้าสู่ในฤดูฝนนะครับ หลาย ๆ พื้นที่ก็ ยังไม่มีน้ำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลักษณะพายุของพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยที่ตอนแรกตอนนี้เป็น pressure depression นะครับ จะทวีกำลังความเร็วลมสูงขึ้นนะครับ กลายเป็นไซโคลนนะครับ ถ้าเกิดในส่วนของฝั่งอันดามันนะครับ ฝั่งมหาสมุทรอินเดียนี่นะครับ แล้วก็ ส่งผลกระทบ โดยอ้อมต่อประเทศไทยนะครับ ส่งผลให้เกิดฝนตก ค่อนข้างจะชุกนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ก็ยินดีน้อมรับนะครับในทุกคำติชมนะครับ ขอบคุณครับ